อยู่ดิมาก็โตะ อยู่ตรงนี้ไหม เอ้าไปไหนวะ แม่มาก็โตะไปไหนอะ มาก็โตะ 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 มาก็โตะหายก็ไปในป่า มาก็โตะ มาก็โตะหายก็ไปในป่า มาก็โตะ ไปไหนวะ เอกคงไปไหน หายเข้าไปในป่า อาจารย์โอ๊ค มาหาโกต๋องหน่อย อาจารย์โอ๊ค ไปดูพี่เอกดิพี่เอกอยู่ไหน ห้องน้ำแน่เลย ไป อะ ไปเอาพามาหาพี่ต๋องหน่อยไปดูในห้องน้ำก่อนอาจจะอยู่ในห้องน้ำ ในวันนี้แปลกไว้หายตัว ไม่อยู่2 วัน กลับมาหายอีกแล้ว ขอทุกห้องเลยห้องที่ปิดอะ อยู่ในห้องน้ำแหละเชื่อดิ ไม่มาสักที สวัสดีครับ เฮ้ยคุณตาสสคุณตา คุณตาสส คุณตาสสแกไม่ค่อยได้ยินคุณตา คุณตา คุณตาเป็นไงบ้าง ฮะสบายดีไหม แกชอบใส่เสื้อสีชมพู <laughs> หูแกไม่ค่อยได้ยิน ขนาดตะโกนเรียกใกล้ๆแกยังไม่ได้ยินเลย มาก็โตะไม่ได้อยู่ในห้องน้ำแน่ วันนี้แปลกตามหาไม่เจอเว้ย ในห้องน้ำก็ไม่อยู่ อยู่ไหม ห้องน้ำก็ไม่อยู่เหรอ ดูฝั่งโน้นสิ เฮ้ยมันหายไปไหนวะ
พี่เอก
เฮ้ย
อยู่นี่
อ้าว
แล้วมันมานอนอยู่นี่แล้ว
นอนพัก
ทำไมกูต้องเรียกไม่ได้ยินนะ
ได้ยินแล้ว
แล้วมันมานอนตรงนี้ลุกตั้งดีๆสิ
พี่ก็ดูคอมแอร์ทำไปแล้ว เช็คดู
เดี๋ยวไปนอนทับท่อเขาแตกลุกเร็ว
10 ปี
ไม่ได้เจอ2 วันโอ้โห
เดี๋ยวเราเช็ค ทำงาน100 กว่าปีแล้ว
มันนอนหลับอยู่ตรงนี้
โอ้โห ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี FC ก่อน
สวัสดีตา FC สวัสดีครับเฮีย
หายไป2 วัน
ปราบนางนาคได้แล้วมั้ง
อุตส่าห์ขอยามาให้
ปราบนางนาคได้แล้วมั้ง
จะเอายาเส้นหรือยาสูบ
ฮะแล้วแต่พี่ได้เลย
เราอุตส่าห์หาของมาให้ แล้วทำไมตรงต๋องเรียกไม่ได้ยินเล่า
ฮะ
ทำไมโกต๋องเรียกไอ้คงไม่ได้ยินอ่ะ
ได้ยินอยู่ได้ยินแล้วสวัสดีพี่
ได้ยินแล้วมันไม่ขานน่ะ
ให้ไหน
ไม่ใช่เมื่อกี้อ่ะก็หาอยู่ว่าไปไหน
เดี๋ยวอยู่นี่ดูคอมแอร์ อะไรดี
อ๋อนอนฟังคอมแอร์
จะนอนเช็คดู
สบายหู
สบายหู
ชอบจังเลยนะเสื้อตัวเนี้ย
ของดี
ไม่ได้เจอหลายวันไปนั่งข้างในมาร้อนไหม กินข้าวยัง ฮะ เร็วนั่งในนี่ ไปนั่งกินข้าวกับต๋องเดี๋ยววะ ข้าวเอกคุงมาแล้วก็
เดี๋ยว
เดี๋ยวต้องแวะละต้นมะม่วง อย่าไปเด็กของเขา เอาทำอะไรเอากิน ไปนั่งเก้าอี้เลยนั่งกินข้าวกับต๋องนี่นั่งเก้าอี้ แหมไปนอนอยู่หลังรีสอร์ทนอนสบายนอนฟังคอมแอร์เอาเก้าอี้มาที่เก้าอี้กับต๋อง เอาที่นั่งเลยนั่งเนี้ย แหมไปนอนฟังคอมแอร์ทั้งนั้นน่ะ เล็กแจกข้าวกี่โมง ฮะ11 โมงอ๋อ ขอวันนี้ขอให้เอกคุงก่อนได้ไหม เอกคุงมากินข้าวไหม
เดี๋ยว
เดี๋ยวถึงเวลาเหรอ
เดี๋ยวรอ
ฮะ ก็ต๋องขอไม่ให้กินก่อนได้ไหมกินกับโกต๋องเนี่ยได้ปะ
กินแต่พี่กินเลย
ไม่ใช่ก็กินด้วยกันโกต๋องมีข้าวของโกต๋อง
ก็ได้ ไม่เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอได้
ไปเอกเลยไปเอาข้าวมา
อ้าว
อันนี้ข้าวใคร ข้าวเอกเอามาข้าวเอกมา
อ่าขอบคุณมาก
ได้ครับได้ครับ
แกะมีคนแกะให้โอ้ยโกต๋องชอบอย่างหนึ่งขอได้ป่ะ
ได้ครับ
โกต๋องขอนิดได้ไหม
ได้ครับ
ได้
ของ
เอาเลยครับเอาเลยครับ
อันนี้ของชอบเลยได้ไหมขอได้ไหม
เอา
ข้าวเอกมาขอบใจมาก ขอบใจนะครับ
Thank you นี่
ทานข้าว
เอกชายทัดทอง
ทานข้าวกะเพรา เชิญครับทานข้าว
อ่า นะ ไป
อันนี้น้ำ เอ้ยถูกมาแล้ว
เออเออ
เฮ้ยวันนี้ดูสุขุมดูเงียบๆอ่ะดูแปลกๆตา
เออ กินได้ครับ
ฮะ
กินได้ครับอร่อยดีครับ
ทำไมวันนี้ถึงดูเงียบๆแปลกๆตา
ก็ สงบดีกว่าครับ
สงบดีกว่าฮะ
ครับ
ทำไมอ่ะ
ดีแล้วครับ
สงบดีกว่า
อืม
สยบการเคลื่อนไหวใช่ไหม
อืม ใช่
วันนี้ไม่ฮาเลยเว้ย
กลับมาแล้วเหรอพี่ เพิ่งตื่นพี่
เดี๋ยวจัดเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวก็ต่อก็จัดให้ฮาเลยได้ฮาแน่
เพิ่งมาเหรอพี่
เพิ่งกลับมาไงไป 2วัน
อ๋ออุตส่าห์ทำรายการมา อืม
ออกไปข้างนอกก็ต้องว่าซื้อกาแฟกัน
ไป
นะ
ไปมั่งไปเที่ยวเดี๋ยวเอาของฝากของพวก เออของเขาสอง
ซื้อของฝากกับพวกแล้วนี่ห่วงตัวเองเหอะนะห่วงตัวเอง
ข้าวมันไก่กะเพราพี่เออ
แหมห่วงกับพวกเดี๋ยวซื้อของฝากกับพวก
มีน้ำใจอ่ะคนมีน้ำใจ
ห่วงตัวเองเถอะ ไม่เขาซื้อมา ไอ้กบเขาซื้อมาเขาก็ไม่ได้กินนะ
อ่าแจกเขาหมด
ไม่แจกเขาหมดหรอกวางไว้กินไม่ทันวางไว้ลืมมัวแต่พูด
อ๋อ
นี่ยายกบมาเป็นแม่ครัวที่นี่นะยายกบ
<laughs>
จาก
มาช่วยแก
สำนักทรงไว้จากเป็นร่างองค์ทรงเจ้า
เปล่า
ทำครัวด้วยฮะ
เฉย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 ๆคือว่าทำใจสงบอย่างเดียว
สบาย ดีมากเนี่ยแหละนี่แหละนี่แหละที่ยายกบสมควรคิด
ทำใจสงบอย่างเดียว ทำใจสงบแล้วมาช่วยเออเห็นคนแก่เอออันไหนช่วยเขาได้ก็ช่วยเดียวอยู่เฉยๆ
อ่า ใช่
นอนหายใจทิ้งมันวันไร้ประโยชน์ ในเมื่อเราทำสิ่งที่ว่าทำแล้วสบายใจทำ ถ้าทำแล้วไม่สบายใจอย่าไปฝืนทำ มันจะเป็นบาปกับตัวเราเอง
อันนี้คำสอนใช่ไหม
อันนี้ความรู้สึกจากใจของเรา
อ๋อบวกกับคำสอนใช่ไหม
เปล่ามันความรู้สึกความนึกคิดของเราเอง
ของตัวเราเองใช่ไหม เราไม่ใช่คนไร้ค่า
คนเราเกิดมาต้องมีประโยชน์ให้คนอื่นอย่าทำตัวให้ไร้ประโยชน์
อืม นี่คือ
หมามันยังมีประโยชน์เลยมันยังเฝ้าบ้านเห่าหอนเวลาคนเข้าบ้าน
อ่า
แล้วเราเป็นคนอ่ะเป็นสัตว์ประเสริฐจะแพ้กับสัตว์เดรัจฉานได้ยังไง
นี่คือคำสอนของคนที่มีสติกลับมา
อืม
ว่าก่อนหน้านี้สติไม่ค่อยมีสติตอนนี้เริ่มมีสติแล้วแหละอยู่ได้แล้ว
คือว่าถ้าเราหัดปล่อยวางตั้งแต่ตอนต้นนะเราก็จะไม่อยู่ในสภาพที่ผ่านมา เพราะเราไม่ปล่อยวางเรามัวแต่ห่วงห่วงนู่นห่วงนี่ห่วงพะวงห่วงเขาไปหมด
อืม อ่า อ่า
จนลืมนึกห่วงตัวเอง
อ่า
ผลท้ายคนที่รับกรรมคือตัวเรา ที่ไอ้ความห่วงที่เราให้คนอื่นแล้วมันกลับย้อนมาเป็นขั้วลบ
อ่า อ่าฮะ
ทำให้เรา ต่ำลง
อ่าฮะ
เพราะนั้นเราก็ต้องถีบตัวให้สูงขึ้นเหมือนคนกำลังจมน้ำแล้วถีบตัวเองให้ขึ้นจากทะลึ่งจากน้ำเราถีบใต้ดินเนี่ยแล้วทะลึ่งขึ้นมา
ทีบหัวคนอื่นขึ้นมา อ๋อ
ไปถีบหัวเขาไม่ได้หรอกเดี๋ยวเขาเตะเอา
อ่าอ่า อ่าโอเคคำสอนยายกบอ่ะมังกรโตะมีคำสอนอะไรบ้าง มีไหม
ก็ เอาว่า ก็ตามเขาพูดถูกครับนะ
โหอย่างนี้ต้องโดนเครื่องดื่มชูกำลังหน่อยละมันเดินซึมๆไงไม่รู้ป่ะ
จำ ก็ เห็นทางที่
พี่โพ
เอ้ย
ก็
ที่ผม มันดู
เห็น
ไม่ใช่เอกคุงอ่ะ
เห็นทางขี้ก็อย่าขี้ตามทาง
ดูยังไงก็ไม่ใช่เอกคุงอ่ะ
เออ เอา
เดี๋ยวให้ยายกบฝากช่องดีกว่าเอกกบ
นะ
อ่ะเดี๋ยวฝากช่องฝาก FC หน่อยอ่ะฝากให้หน่อยดิ
ไม่ใช่เขาว่าไงไม่เป็น
ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์
ถ้าหากว่าสถานที่ของหมอปลามีประโยชน์ต่อบุคคลส่วนรวม
เออ
ขอฝาก ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ
อ่า
กดแชร์กดไลค์ถ้าถูกใจขอให้กดแชร์เยอะๆค่ะขอบคุณมากค่ะ
อยากค่ะขอบคุณนะคะ <laughs> ชอบจังเลยแหมวันนี้มาคำสอนวันนี้คนนี้มาดีไอคนนี้ไม่เรื่องคนนี้ คนนี้ มึนเฉย
เขา
บ๊ายบายกัน
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ ครับ
ต่อเดี๋ยวโกต๋องมีวิธีปลุกเสกได้ปลุกเสกให้ดึงดังขึ้นมา